โอเค ก่อนจบก่อนจบดู The Flash ให้ดู The Flash ก่อนจบโคตรโกงดูดูโคตรโกง อยากได้ที่หาผลปีศาจจังเลย อ่ะ ไม่พออีกแล้วซื้อ Robux กันดีกว่า ผมขอแนะนำ Crystal Shop ร้านขาย Robux rate หกขั้นต่ำเพียงหนึ่งบาทเท่านั้น อีกทั้งยังมีเกมให้คุณได้เลือกฟาร์มอีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ อยากได้ปีกจังเลยอ่ะ อ่ะ ไม่พออีกแล้ว ซื้อ Robux กันดีกว่า ผมขอแนะนำ Reaper X Shop ขั้นต่ำเพียงหนึ่งบาทเท่านั้น ลิงก์เว็บใต้คลิปเลยนะครับ โอ้ย ซื้อของไปแล้วอ่ะ แต่อยากได้ Robux เพิ่มทำยังไงดี ขอแนะนำแบร์ช็อป Robux rate หกขั้นต่ำเพียงหนึ่งบาทเท่านั้น ทั้งยังมีปีศาจและ game pass ที่คุณได้เลือกซื้ออีกมากมาย หากคุณไม่อยากฟาร์ม ที่นี่ก็มีบริการรับฟาร์ม ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับนี่ผมในเกม Roblox แบบที่มีชื่อว่า Shinobi Life สอง นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับ เฮ้ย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  ที่ skill ใส่ผม โอเค วันนี้นะผมจะมารีวิวนะครับ คาเนกิ มาผิดเรื่องวะ <laughs> นะครับ แต่ไม่ใช่คาเนกิอย่างเดียว ผมจะมารีวิวควบคู่ combo กับมินาโตะครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวกูขอขึ้นต้นไม้ <laughs> ขึ้นยากสักทีวะ อะไรอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวไปไกลๆกัน ตรงนี้เพื่อนผมเขาฟาร์มกันอยู่ โอเค ตอนนี้นะพวกผมมีบริการรับฟาร์มแล้วนะครับ รับปั๊มเวล รับนู่นนี่นั่นนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ อย่าลืมไปอุดหนุนนะครับ Meeting Meeting Shop นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill มินาโตะก่อน skill มินาโตะนะครับ มีการ rework มาใหม่นะครับ เมื่อวาน เมื่อวานซื้อหรือเมื่อวานเนี่ยแหละ เปลี่ยน skill Q นะครับ นี่นะครับ ทุกที่ skill Q เนี่ย กดปุ๊บมันจะวิ่งครับ แต่นี่จะเป็นการ warp มาแทนนะครับ skill E skill E ก็เปลี่ยนนะครับ skill E จะเป็นการแบบโจมตีเร็วๆแทน แต่ skill R เหมือนเดิม skill สามเหมือนเดิม ยังเป็นซาวาดูโดเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็กด skill Z ค้างนะครับ เป็นการแปลง เป็นร่างนี้นะครับสีเหลือง จริงๆมันก็ร่างเดิมนะ นะกดคลิกขวาตัว C นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ เอ้ย ไม่ใช่ตัว C ตัว Z นี่นะครับทำ damage เหมือนกันนะครับ อันนี้นะบวก สองพันห้าร้อย สองพันสองร้อย สองพันสี่ร้อย และ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ โอเคครับ ต่อไปจะไปดูหางกัน อ่ะเดี๋ยวเราเก็บอันนี้ก่อน ต่อไปจะไปดู อ่า มันชื่ออะไรนะ เนี่ย อาคาซึกิปะ ดูก่อนลืมชื่อว่ะ อ่าไม่ใช่ เคซูริกัน เคซูริวกันเหรอ เออ นั่นแหละ เนตรโลหิตอ่ะ โอเคครับ เราลองใช้ดู นี่นะครับบวกทุกอย่างไม่ใช่ทุกอย่างบวกจักระเก้าร้อยนะครับนินจสึเก้าร้อยไทเจสึหนึ่งพันแล้วก็เลือดเจ็ดร้อยนะครับ อันนี้เป็นแค่ร่างแรกนะครับกดคลิกขวาตัว C จะเป็นประมาณนี้ อ้าว นี่ครับยิงแสงออกไปคือมันไม่เห็นรูปอะเนาะเดี๋ยวผมหาไอ้นี่ก่อนท่อนซุง ฮึบล่วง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  โอเค skill Q นะครับปุ๊บ บึ้ง พุ่งมาทำ damage ข้างหลังนะครับ อันนี้คือแบบให้ดูภาพก่อนนะมันจะได้เห็นภาพ skill E ปุ๊บปุ๊บถ้าเกิดว่ามีศัตรูเยอะนะครับก็จะ warp ไปตีทุกตัวเลย นะครับ skill R ก็สวาดูโด ปุ๊บทำ damage นะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วลองดูคลิกขวาตัว Z ปุ๊บปุ้ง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 ทำ damage แรงมากสี่หมื่น โอเคเดี๋ยวเรากลับร่างครับไปดูเนตรโลหิต อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเราเปลี่ยน skill กัน เปลี่ยนให้หมดเปลี่ยนให้หมดเปลี่ยนให้หมดโอเค ช็อต ปิ้งเรียบร้อย skill Q ปุ๊บนี่ครับทำ damage นะ ตุ้ม นี่ นะครับ skill E ผมไม่รู้ว่ามันแรงแค่นี้หรือว่าแบบมันยังไงนะผมไม่รู้ว่ะผมไม่เคยยังยังไม่เคย พี วี พี เลยครับ ลอง skill R ดู เนี่ยเป็นมังกรออกมานะครับตุ้ม อันนี้ทำ damage หลายรอบนะประมาณห้ารอบ แรงแรงมาก นะครับแรงมากโอเคเดี๋ยวเราลองดู ร่างคาเนกิกัน นี่นะครับ สองพันห้า สองพันสี่ สองพันสามและสองพันสี่นะครับ แล้วก็ตี auto นะครับมี damage นะครับ หกพันแรงมาก แรงมากครับ skill Q ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ skill ลองคลิกขวาตัว C ดู ปุ๊บ สี่หมื่นห้า โคตรแรง อันเนี้ยบอกเลยว่าแบบแรงมากครับจริง เปิดหาแล้ววิ่งเร็วด้วยนะครับนี่นะครับวิ่งเร็วนะถ้าเกิดปิด เดี๋ยวผมปิดให้ดู นี่นะปิดก็จะเดินช้านะครับอ่ะลองดูอันนี้ สองพันห้า สองพันสอง สองพันสี่ พัน พันแปดอ่ะเดี๋ยวผมขอจดด้วยก่อน สองห้า สองสอง สองสี่ หนึ่งแปดอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดเนตรโลหิตดู โอเค โอเคสองพันห้า สองพันสี่ สองพันสาม สองพันสี่ครับอันนี้ดีกว่าเห็นเห็นเลย อันนี้ดีกว่าเห็นเห็นเลยครับ พี่ครับมันใช้รวมกันได้ไหมครับได้ครับมันใช้รวมกันได้นะอ่ะเดี๋ยวดู ปุ๊บเห็นไหมครับนี่ครับมันใช้รวมกันได้ครับ แต่สังเกตเห็นว่าบางอย่างเนี่ยมันจะลดลงไปครับ อืมดูนะ นี่นะครับบางอย่างลดลงไปนะครับ มีเลือดนะครับเลือดแล้วก็ เอช พี นะครับที่ลดลงไปนะครับ ส่วนไทจัสึนั้นเพิ่มมาห้าสิบนะครับจักระเท่าเดิม นี่ครับ พี่ครับทำไมมันถึงลดครับคือผมมองว่าถ้าเกิดมันไม่ลดอ่ะ มันจะแบบ เกมมันจะไม่ค่อยสมดุลนะครับผมว่ามันจะแรงเกินไปอ่ะ ผมว่าอย่างนี้ก็โอเคนะก็ไม่แย่นะครับแต่เรื่องความวิ่งเร็วครับคือเร็วมากวิ่งเร็วมากดู วิ่งโคตรเร็ว ถ้าเกิดเรารวมนี่เข้าไป พันปักษา เงี้ยเงี้ยเงี้ย โคตรเร็วอ่ะ วิ่งเร็วมากครับ ฆ่าแม่งมาดิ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  เฮ้ยวิ่งเขาหนีอ่ะโอ้ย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  โอ้ย โอ้ยเฮียเขาสู้อ่ะ เขาสู้อ่ะ มาดิมาดิ แล้วกูทำอะไรวะโอ้ย โอ้ย เอ็ม ดี จะหมดแล้วอ่ะอีฟก่อนแล้วเอาหายเอ้า มาดิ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 ไม่ได้กลัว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  อืมอืมเอาหาย เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ อุ้ยเดี๋ยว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  มาดิมาดิ อุ้ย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  เมื่อไหร่จะตีกันตายวะแม่ง เอ้ยอีฟอีฟก่อนอีฟอีฟอีฟ เอ็ม ดี หมดอีฟอีฟก่อนอีฟอีฟ เฮ้ยอีฟก่อนอีฟ อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูกูอีฟก่อน โอเคครับนั่นแหละเป็นอ่า พี วี พี นิดนึงนะครับ แต่ผมใช้ combo ได้ไม่เยอะเพราะว่า เอ็ม ดี แม่งหมดซะก่อน นะ โอ้วิ่งก่อนกู โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสองเนตรไม่ใช่สองเนตรหนึ่งเนตรกับหนึ่งจักระเออเป็นจักระของนามิคาเสะแล้วก็ อ่าเนตรโลหิตนะครับ combo ก็ค่อนข้างโอเคนะ สำหรับผมค่อนข้างโอเคเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะเป็นเนตรอื่นๆนะครับเนตรวงแหวนรอเลยนะครับมีแน่นอน นะครับไม่วางแหวนอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวถึงผมจะสุ่มไม่ได้ แต่ คนอื่นสุ่มได้ <laughs> เฮ้ยมันแอบเศร้าอยู่นะ แอบเศร้าอยู่แอบเศร้าอยู่ โอเค ก่อนจบก่อนจบไม่ ไม่ ไม่ให้ดู The Fat ให้ดู The Fat ก่อนจบ ชิโดริ ปัง เฮ้ยไม่โดนวะ ทำไมไม่โดนวะเฮ้ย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  เฮ้ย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  ทำไมไม่โดนวะคันปากสามเมื่อกี้ เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อยากเกิดก็เปิดมาไอ้หนูอยากเกิดก็เปิดมา skill หนึ่งเอ้า ทำไมมันทะลุวะเอ้า อะไรวะโอ้ไปแล้วมันทะลุ หรือว่ามันเร็วเกินไปควบคุมไม่อยู่อะ เร็วจัดเลยอะ โอเคผมก็ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ไปกับผมเย้
Stand by you, stand by you, stand by you, stand by you.